Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราไปอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมีน ในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า Energy ของชาวมีนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Six of Wands ชัยชนะและความสำเร็จ Seven of Pentacles The Sun Six of Pentacles และ Queen of Pentacles นะคะ เป็น energy ของคนที่ มุ่งมั่นนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จของชีวิตนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะ หรือความสำเร็จใดๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ อันเนื่องมาจากสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงทำไว้ ในอดีต มันส่งผลให้กับคุณเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณจะโฟกัสในเรื่องของตัวเองนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินมากเป็นพิเศษเลย แล้วก็หลายๆคนอาจจะ ชอบที่จะทำบุญในช่วงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิเรื่องราวของความรักนะหรอ คุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของความรัก น้อยลงนะคะ มันไม่ใช่ว่าความรักไม่ดีหรืออะไรนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่า คุณเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ อาจจะเมื่อก่อนเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า อ่อนไหวนะกับเรื่องราวของความรัก หรือว่าเคยวิ่งไล่ตามใคร แต่ณปัจจุบันเป็นต้นไป คุณจะเริ่มต้น ชีวิตใหม่กับตัวเองนะคะ นั่นก็คือคุณดูเหมือนกับว่า คุณเป็นคนที่กลับมารักตัวเองมากขึ้นนะ แล้วก็ สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ สร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง ซึ่งแน่นอนตรงนี้เนี่ยนะคะ มันไม่ได้ทำให้ คนสนใจคุณน้อยลงนะ แต่คนนะสนใจคุณมากขึ้น เพราะว่าคุณมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ คุณจะ ตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้เนี่ย คุณจะเป็นผู้ กำชัยชนะนะ เป็นผู้ที่ชนะ โดยเรื่องราวของความสัมพันธ์ก็เช่นกัน คุณอาจจะรอใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ การเลือกใครสักคนหนึ่งที่ใช่ที่สุดที่ดีที่สุด ช่วงนี้จะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้รับความรักในการให้และการได้รับที่เท่าเทียมกัน เพราะในอดีตคุณอาจจะเจอรักที่แบบไม่เท่าเทียม คุณอาจจะเป็นฝ่ายให้แต่เพียงฝ่ายเดียว แล้วก็เหมือนกับว่าคุณน้อยอกน้อยใจที่คุณไม่ได้รับความสำคัญจากใครคนหนึ่งนะ คุณ ทุกคนสำคัญสำหรับเขาแต่ว่าไม่ใช่คุณอะไรแบบนั้น เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วเปลี่ยนไปแล้วนะคะ คนที่เคยเสียใจกับเรื่องราวของความรักก็สามารถ move on ได้ด้วย แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีแน่นอนมีคนเข้ามาไหม มีคนดีๆเข้ามานะคะ ให้คุณเลือกด้วยซ้ำไป นั่นก็คือใน energy ของ มีนนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดู energy ของใครคนหนึ่ง เขาคนนั้นเป็นอย่างไร Seven of Cups Six of Wands Eight of Swords Five of Pentacles และ Four of Cups นะคะ ใน energy ของเขาเนี่ยเขาอาจจะแบบเหมือนกับว่าในช่วงเนี้ย เขาไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดีนะ กับเรื่องราวของความรักนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่โอเคก็มีเสน่ห์นะในการที่จะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเยอะแยะมากมายในชีวิต แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเลือกใคร นะคะ เพราะว่า บางทีจะเลือกคนนั้นก็มีจุดดีแต่ก็มีข้อเสียคนนี้ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะ ในอดีตเนี่ยเขาอาจจะแบบเหมือนเคยอยากที่จะ move on จากคุณด้วยนะ เหมือนเคยแบบว่า เขาอาจจะมีเรื่องราวที่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วทีนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าต่อมาเขาไม่สามารถจะ move on จากคุณได้นะคะ เขามีความรู้สึกว่า มันมีในเรื่องของความคิดถึง แล้วก็ ถึงแม้มันจะมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ แต่ว่าเขามี energy ของความคิดถึงและโหยหาคุณมากๆเลย นะ ในตอนนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับ ในตอนนี้ ไม่ว่าจะมีใครสักกี่คนเข้ามานะ เขาก็ไม่สามารถที่จะเลือกใครได้ เพราะว่าใจเขาอยู่กับคุณนะ แต่คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวของการงอนกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ การงอนที่แบบ ไม่ค่อยเปิดใจหรือเป็นการคนละทิศละทาง เช่นเขามางอน เขางอนคุณเนี่ย คุณไปง้อเขา เขาก็อาจจะดูเหมือนปิดใจใส่คุณ หรือว่า สลับกันนะคะ คุณงอนเขาแบบเนี้ย แล้วเขามาง้อคุณอาจจะไม่เปิดใจกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้แหละ มันก็อาจจะเป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะหาทางออกหรือแก้ไขได้นั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มกัน <coughs> นะคะ ว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นในสถานการณ์นี้ Eight of Swords ตกลงว่าอาจจะมีเรื่องราวที่จะต้องตัดสินใจบางอย่างนะคะ เพราะว่าต้องหาทางออกให้เจอแล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะสายเกินไป ได้นั่นเองนะคะ เราเห็นธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟ เข้ามาค่อนข้างที่จะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ โอเคนี่ก็คือ ทั้งหมด นะคะในชาร์ตของชาวมีนออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่าเรื่องราวความรักของชาวมีน จะเป็นอย่างไร ในอดีตหรอมีเรื่องราวของความขัดแย้ง เข้ามาให้เห็นนะคะ ความขัดแย้งต่างๆนะ ที่มันมีเรื่องราวนะคะเล็กๆน้อยๆจนถึงบานปลายใหญ่โตแล้วก็เป็นลักษณะที่ว่า อาจจะมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ด้วยนะคะหรือว่าเป็นหัวข้อ topic ในการที่จะ โยงไปถึงคนอื่นอะไรนะทีนี้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่มีในเรื่องของการกลับไปกลับมานะคะมามาหายหายผุผุโผล่โผล่ตัดสินใจอะไรไม่ได้สักทีด้วยนะแล้วก็อาจจะมีการ ปะทะคารมกันไปนะคะด้วยความโกรธความโมโห ต่างๆเนาะทีนี้ปะทะกันไปก็อาจจะเกิดภาวะของความอึดอัดขึ้นมานะคะอึดอัดแล้วก็แบบเหมือนก็ หาทางออกไม่ได้ไม่รู้จะ take action อะไรอาจจะแบบมีการนิ่งเงียบใส่กันด้วยนะคะแต่ว่ามันมี เรื่องของการใช้คำพูดที่ไม่ดีที่อาจจะพูดตัดขาดไปหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็รวมถึง พฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า อยากจะตัดขาด มีฝ่ายที่อยากจะตัดขาดไปนะคะมีคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนะคะหุนหันพลันแล่นนะที่นี้ด้วย แต่ทีนี้เนี่ย มีในเรื่องของความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้างเข้ามานะคะนั่นก็คือเหมือนกับแบบ มันมีช่วงระยะเวลาที่ห่างกันหรือเงียบกันถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวหรืออะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันเหนื่อยกับการที่จะต้องวิ่งไล่ตามเหนื่อยที่จะต้องทุ่มเทต่างๆนะแล้วก็ ความมีอีโก้ต่างๆก็เลยทำให้เรากลับมาอยู่กับตัวเอง ถึงแม้ว่าจะอึดอัดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ take action ยังไงดีต่างๆนะคะแต่มันก็ยังมีความรักความ passion อยู่ในนี้นะ มีความรักเพราะว่า คนสองคนเนี่ยยังรักกันอยู่นะคะ Two of Cups เนี่ยยังรักกันอยู่แล้วก็มี passion แต่ใน passion เนี่ยมันมีความโกรธไงมันมีความโกรธความ ใจร้อนนะคะหรือว่าหึงหวงหรืออะไรแบบเนี้ยนะแล้วมันก็ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ จะมีลักษณะที่ว่า <coughs> ต่อไปอ่ะ จะมีคนที่ยังโกรธคุกรุ่นอยู่นะคะแต่อีกคนหนึ่งรู้สึกว่าจะเย็นลงนะคนที่เย็นลงเนี่ยจะ พยายามที่จะกลับเข้ามาง้อในความสัมพันธ์ด้วยความรักนั่นเอง แต่ในการที่จะมาง้อครั้งเนี้ยมันก็เกิดจากการที่โอเคอาจจะมีความยังหลงไหลกันอยู่นะคะ แต่มันก็มีปัญหาเยอะมากเลยอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางด้วยหรือว่า ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเข้ามานะคะแล้วก็ ความหวาดระแวงความที่มองในแง่ลบแง่ร้ายต่างๆตรงเนี้ยนะคะมันก็เลยแบบเหมือนกับว่าโอเค ยังไม่รู้ว่าทิศทางจะออกไป ทางใดที่มันแจ่มชัดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ มันเหมือนกับคุกรุ่นอยู่ภายในอะแต่ว่าโอเคสามารถที่จะ รักตัวเองยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยก็จริงแต่ว่าภายในเนี่ยมันเหมือนกับมันมีความ เคลือบแคลงสงสัยบางอย่างอยู่ ค่ะ เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปนะคะเราไปดู ข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง ถึงมีน ว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไร เขารู้สึกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะดูเหมือนคลุมเครือไปหมดจนไม่รู้ว่า จะต้องตัดสินใจ take action อะไรดีหรือเปล่า แต่ในที่สุดอะ I'm planning to return soon ฉันวางแผนที่จะกลับเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ แสดงว่า ตอนนี้อาจจะไปนั่งคิดอยู่ก็ได้นะคะ ว่าจะกลับเข้ามาอย่างไรดี สาเหตุที่เขากลับมานะคะ I love you more than you realize ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรู้อีกนะ I just need some space to breathe แล้วก็ แต่ตอนนี้อาจจะต้องการพื้นที่นะคะ พื้นที่ในการที่จะสงบหายใจหายคอ หรือว่าพื้นที่ในการที่จะคิดสรตะต่างๆนะ แล้วในที่สุดเนี่ยก็ถามมาว่า it might be too late to apologize มันจะสายเกินไปไหมที่จะกล่าวคำขอโทษ นี่ก็คือใน ข้อความในใจของเขา เดี๋ยวเราจะไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขากัน ว่ามีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ I hope that you can forgive me one day ก็ต่อเนื่องนะคะ จากการที่จะกล่าวคำขอโทษ ก็หวังว่าเธอคงจะให้อภัยฉันได้ในวันหนึ่งนะ I wish things could be different แล้วก็หวังว่าทุกอย่างมันคงจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ฉันรู้สึกเสียใจ ที่ได้เคยพูดโกหกเธอไว้ ในช่วงเวลาของเราในตอนนั้นมันอาจจะไม่ใช่เวลานะคะ ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับเรานะคะ หรือเป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ และ เธอรู้ไหมว่าเรามีการสื่อสารผ่านกันได้ทาง เสียงเพลงด้วยนะ เช่นอาจจะมีการไปโพสต์ เพลง แล้วก็มีการนึกถึงกันเมื่อฟังเพลงอะไรแบบนี้ด้วย เอาละนี่ก็คือนะคะความลับที่อยู่ในใจ เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ว่าในเส้นทางนี้ต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง Rewrite the story อาจจะมีการเขียนเรื่องราวความรักขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ การเริ่มต้นกันใหม่นะ take a risk ความเสี่ยงบางอย่าง ในการที่จะต้องตัดสินใจ ในการที่จะ เริ่มต้นคืนดี หรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือการที่จะลงเอยกันมันมีความเสี่ยงบางอย่างอยู่ในนั้นนะคะ บางทีอาจจะต้องออกมาจาก safe zone หรือเปล่า หรือว่ามีใคร ได้เสีย ผลประโยชน์อะไร หรือว่า มีผลกระทบต่อชีวิตของอีกคนหนึ่งเนาะ self sabotage นะคะ ในเรื่องของการที่จะ มีคนที่อาจจะทำร้ายตัวเอง หรือว่าทำร้ายหัวจิตหัวใจซึ่งกันและกันอะไรแบบนั้นนะคะ มันเป็นบาดแผลปมที่อยู่ในใจอาจจะเกิดจากปมประเด็นในวัยเด็กของแต่ละคนก็ได้นะคะ แล้วก็ runner and chaser นะคะ การที่มีผู้วิ่งไล่ตามและวิ่งหนี นะคะ มันเป็นปัญหาเรื้อรังมาตั้งนานแล้วนะคะ กับการที่ คนหนึ่งคนจะต้องวิ่งไล่ตามอีกคนหนึ่งตลอด พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อ please อีกคนหนึ่งนะคะทำให้อีกคนหนึ่งพึงพอใจ แต่ก็อาจจะเต็มไปด้วยการ เรียกว่าอะไรล่ะ พยายามที่จะดึงร้องขอ ต่างๆนะคะทำอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะรู้สึกถึง ต้องไปละ อาจจะรู้สึกถึงความต้องวิ่งหนีไปละ แล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่องของ a master of my game ด้วยนะคะ การเล่นเกม การใช้จิตวิทยาต่างๆ ในความสัมพันธ์นะคะ เข้ามา ก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันในความสัมพันธ์ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Leave it behind อาจจะต้องทิ้งเรื่องราวอดีตบางอย่างไว้ข้างหลังนะคะ Wish upon the star Lonely Separation Fated relationship เอาละในลักษณะความสัมพันธ์ก็จะบอกว่าเป็นเรื่องราว ของพรหมลิขิตให้มาเจอกันนะคะ ที่แน่ๆเนาะแล้วก็ แต่มันมีความเหงาอ้างว้างนะคะมีเขาก็เหมือนไม่มีอะไรแบบนี้อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้มันอาจจะมีการว่า separation นะคะ การแยกห่าง แยกเหินห่างจากลาอะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ยนะคะ ถ้าหากว่ามีการร้องขอนะ ช่วงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะตอบสนองต่อคุณ ถ้าคุณมีการร้องขอในเรื่องราวของความสัมพันธ์ คุณจะได้ในสิ่งที่ปรารถนานะคะ ไม่ว่าคุณจะร้องขอว่าโอเค ขอให้ความสัมพันธ์กลับมาดีดังเดิม หรือขอ move on จากความสัมพันธ์ก็ตามก็เป็นไปได้นะคะ การที่ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังต่างๆนะ ซึ่งทางนี้เนี่ยคุณตัดสินใจได้เลย แล้วก็ลองขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐาน นะคะ คุณจะได้รับในสิ่งนั้นนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับชาวมีนในช่วงนี้บ้าง Honeymoon Deception Attraction Passion และ Fact Religious Factor นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความแตกต่างกันก็ได้นะคะ ความแตกต่างสังคม ศาสนาอายุวัฒนธรรมอะไรเนาะที่เข้ามามีบทบาทนะคะ แต่ความสัมพันธ์น่ะมันก็ คือเหมือนว่ามีในเรื่องของแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมี passion ต่อกัน นะคะแต่ปัญหามันก็มีอีกอะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นนะคะการใส่หน้ากากการมีอะไรซ่อนไว้อะไรแบบนี้เนาะ ที่มันเกิดปัญหาขึ้นมา ทีนี้เนี่ย Angel ก็แนะนำว่าคุณต้องการนะคะในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะฮันนีมูนก็คือ ตัวแทนของความสำเร็จนะในเรื่องของความรักความสุขอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะต้องมี หนึ่งอย่างก่อนนะคะนั่นก็คือการรู้จักที่จะมีความสุข อยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง อยู่กับปัจจุบันมีความสุขกับปัจจุบันทำอะไรต่างๆนะคะที่เป็นเส้นทางของตัวเองแล้วมีความสุขตรงเนี้ย คุณไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามใครนะคะแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ย ความสัมพันธ์ไหนก็ตามคุณจะได้รับความสำเร็จจากมันนะรู้สึกเหมือนคุณจะกำลังอยู่บนเส้นทางนั้นอยู่ต่อไปนะคะเราจะไปดู ข้อคิดจาก Oracle นะคะว่าเขาจะมาให้ข้อคิดอะไรบ้าง Stop overthinking ก่อนอื่นต้องหยุดคิดมากก่อนนะคะ Learn to say no เรียนรู้ที่จะพูดปฏิเสธนะคะกล่าวคำว่าไม่บ้าง และ all we have is now จงอยู่กับปัจจุบัน All you have to do is sit and let it be ทั้งหมด ถ้าจะถามว่าต้องทำอะไรไหมให้อยู่เฉยๆแล้วตอนนี้นะคะปล่อยให้มันเป็นไป นี่ก็คือทั้งหมดนะคะของเรื่องราวชาวมีนคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้หรือว่า ใครอยากที่จะสมัครเรียนนะคะคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle ก็ได้เช่นกันเพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองหรือว่าไว้ดูดวงส่วนตัวกับตัวเองก็ได้เช่นกันนะ แล้วก็คอร์สกฎแรงดึงดูดนะคะเพื่อใช้ดึงดูดความรัก ความรักแท้ เนื้อคู่ใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ